นี่คือการเดินทางด้วยมอไซค์ครั้งแรกกับการพิชิต 2,224 โค้ง และในฐานะมือใหม่ที่เพิ่งเริ่มต้นขี่มอไซค์และอยากขี่เที่ยว มันต้องเตรียมตัวยังไง ทางไปขี่ยากไหม ปลอดภัยหรือเปล่า มา วันนี้เอ๋ยจะพาทุกคนเดินทางไปพร้อมกับเอ๋ยค่ะ It's a morning. สวัสดีค่ะทุกคนเอ๋ยนะคะ แล้ววันนี้นะคะ เอ๋ยเนี่ยก็จะเดินทางไปแม่ฮ่องสอนนะคะ แต่ว่าเราจะผ่านไปนั่นเอง และนี่นะคะก็คือของของเราที่เราจะขนขึ้นไป นี่ โอเค เดี๋ยวเราจะมาติดกระเป๋า Road Rider นะคะ เสร็จแล้ว ดูจากฝนฟ้าอากาศในวันนี้นะคะ มีความครึ้มครึ้มไม่รู้ครึ้มเมฆหรือว่าครึ้มหมอกนะคะ แต่ก็ไม่เป็นไรฮะเพราะว่าวันนี้นะคะเรามีพี่แซมนะคะ เป็นคนพาไป พี่แซมคือใครหลายคนอาจจะสงสัยนะคะ ไปติดตามได้ในแซม Desert X นะคะ แล้ววันนี้เขาก็จะเป็นคนขนของให้เอ๋ยด้วยนะคะ
คือเดี๋ยวก่อนนะ
ต้องด่า ต้องด่า
เออคุณแบกอะไรมาเยอะแยะฮะ โอ้โหนึกว่าจะย้ายบ้าน
ไม่เราไปหลายวันไงไป10วันมา10วันไงเราก็ต้องแบบรบกวนทางคุณแซมนะคะ
อ่าโอเคโอเคโอเค
หลังจากที่เรายืดเส้นยืดสายแล้วก็แต่งตัวเสร็จแล้วนะคะ การเดินทางจากเชียงใหม่แม่ฮ่องสอนรอบนี้จะใช้เวลาประมาณ 7 ชั่วโมงรวมพัก โดยที่เอ๋ยจะขี่มอไซค์วิ่งไปที่ถนนเส้น 1095 และผ่านโค้งทั้งหมด 2,224 โค้ง โอเคค่ะทุกคนตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่ถนนแม่ริมแล้ว เดี๋ยวเราจะไปแวะปั๊มน้ำมันข้างหน้านะคะ เพราะว่ายังไม่ได้เติมน้ำมันนะคะ แล้วก็ยังไม่ได้กินข้าวเลยอาจจะต้องหาอะไรแบบรองท้องก่อนนะคะ เพราะว่ากองทัพต้องเดินด้วยท้อง แต่ถ้าไม่อยากเป็นแค่น้องต้องอะไรพี่แซมต้อง <laughs> ช่วยด้วย เอาจริงๆนะทุกคนสำหรับการเป็น biker มือใหม่ของเอ๋ยนะ ต้องบอกงี้ว่าเอ๋ยเพิ่งขี่มอไซค์ได้ไม่ประมาณ 3 เดือนนะคะ คือตัว CT ตัวเนี้ยเอ๋ยเพิ่งออกมาได้เมื่อปีที่แล้วช่วงพฤษภาคม ตื่นเต้นมากแล้วก็ถามพูดตรงๆว่าเอ๋ยก็ยังไม่ได้แบบชำนาญช่ำชองทางแล้วก็ แบบไม่ได้ขี่ทางไกลออกต่างจังหวัด ก็ถามว่าการเตรียมตัวต้องเตรียมตัวไงบ้าง ถ้ามีเพื่อนๆที่ขี่เป็นอยู่แล้วอ่ะเอ๋ยแนะนำว่าถ้าจะออกทริปหรือว่าไปเที่ยวทางไกลอ่ะควรมีแบบพี่ๆ biker อีกสักคนอ่ะมาเป็นเพื่อน แต่ว่าถ้าสมมติว่าเฮ้ยชีวิตเนี้ยฉันตัวคนเดียวเลยอ่ะ เอ๋ยว่าเริ่มต้นอาจจะต้องแบบเหมือนศึกษาวิธีการขับขี่ให้ปลอดภัยอะค่ะ แนะนำว่าให้แบบไปเรียนไป take course เลยแบบคอร์สขับขี่ปลอดภัยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องแบบ security ความปลอดภัยอันเนี้ยสำคัญมากๆเลย พวกแบบหมวกกันน็อกเสื้อการ์ดรองเท้าการ์ดกางเกงการ์ดอะไรอย่างเงี้ยถุงมือสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่จำเป็นแล้วก็แนะนำมากๆ ก่อนที่เราจะออกทริปอะควรที่จะแบบศึกษาเส้นทางเส้นทางมันประมาณไหนเป็นยังไงมีอินเทอร์เน็ตไหมระหว่างทางมันมีแบบปั๊มน้ำมันไหม หรือว่ามี emergency ไหมเผื่อมันเกิด accident จริงๆนะ ส่วน ระหว่างทางที่เอ๋ยจะเจอนั้นก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะเจออะไรนะคะก็เดี๋ยวคงจะต้องแบบว่าเดินทางกันไปพร้อมๆกัน <laughs> ทำไมหอบ ตอนนี้เราอยู่ที่ ปั๊มน้ำมันนะคะเดี๋ยวขอแวะกินข้าวกินกาแฟ แล้วก็เติมแบตนะคะแบตโทรศัพท์นะคะแบตจะหมดแล้ว เดี๋ยวต้องซื้อผ้าเปียกซื้อน้ำ เดี๋ยวกินก่อนจริงๆพี่แซมกินข้าวอยู่ที่ KFC นะคะแต่ว่าเอ๋ยไม่ค่อยอยากกินแบบอะไรที่มันแบบหนักๆเพราะว่ากลัวจะง่วงก็เลยเดี๋ยว ซื้อแบบเป็นแซนด์วิชแล้วก็นั่งทานตรงนี้แทน แดดไม่ร้อนแล้วก็ อากาศแบบเย็นอะ นี่คือตอนแบบเที่ยงแล้วนะ เดี๋ยวเราน่าจะต้องแบบว่ายิงยาวเลยแหละทุกคนก็คืออาจจะแวะไปได้แป๊บเดียวมีที่ที่หนึ่งที่แบบรู้สึกว่าอยากไปแต่ว่าถ้าเราไปช้าอะไรอย่างเงี้ยมันมืดแล้วแบบ มันอาจจะขี่ไม่ได้อย่างเงี้ยก็ต้องทำเวลานิดนึง นี่ทริปนี้นะคะเอ๋ยใช้บลูทูธของเซน่าตัว 50C แหละทุกคนจริงๆเอ๋ยว่าการมีบลูทูธคุยกับคนอีกคนนึงอ่ะ ดีมากเลยนะใครที่ยังไม่มีแนะนำให้ซื้อตัวนี้นะคะโอเคแต่งตัวก่อน โอเคทุกคนตอนนี้นะคะเอ๋ยก็กำลังจะเข้าสู่ทางโค้งลำไส้แล้วนะคะตอนนี้เอ๋ยอยู่ประมาณเกียร์2นะคะมีรถมาแป๊บนึงนะ โอเค ถ้ามีรถมาเราก็จะเข้าข้างทาง สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะชอบมากเลยเวลาแบบว่ามีเจอแบบพี่ๆ biker ที่เป็นแบบสายแบบเดินทาง <laughs> เราก็จะพยักหน้าให้กันนะคะ ช่วงทางขึ้นไปปลายแม่ฮ่องสอนเนี่ยจะมีโค้งที่ค่อนข้างเยอะ มีชันบ้างเล็กน้อย แต่ว่าไม่น่ากลัวมากนะคะ มีรถสัญจรตลอด ไม่มีปั๊มน้ำมัน ต้องเติมทีเดียวที่ปลายเลย ระหว่างทางเนี่ยก็จะมีจุดชมวิว สามารถเข้าห้องน้ำ พักดื่มน้ำ หรือถ่ายรูปวิวสวยๆได้เหมือนกัน
When you're walking the street alone and nobody can hear you go. Ooh, are you happy?
ชิลมาก เดี๋ยวจะแวะกินแบบพวกกาแฟกินน้ำอะไรแป๊บหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวเราก็จะ move แล้วเราไม่อยากเดินทางแบบถึงเย็นเนาะ เป็นยังไงบ้างขี่มากับเอ๋ย
เยี่ยม
อ่ะ เข้าไปของจริง ขอโทษค่ะ ตอนนี้ก็แวะกินกาแฟนั่นเองนะคะ จริงๆถามว่าทางที่ขี่มาจากเชียงใหม่มาแม่ฮ่องสอนน่ะยากไหมสำหรับเอ๋ยอ่ะเอ๋ยว่ามือใหม่ก็ขี่มาได้นะเวลาที่เอ๋ยมาเอ๋ยก็แนะนำว่าใครจะมาก็ให้มาช่วงแบบช่วงกลางวันออกเช้าๆหน่อยนะคะจะได้ปลอดภัยนั่นเองส่วนทางขี่ยากไหม รถเล็กไม่ยากเลยก็ไปเรื่อยๆค่อยๆไปนะคะโค้งหักศอกมีบ้างแต่ว่าก็สนุกดีเพลินๆแต่ว่าบรรยากาศดีมากเลยทุกคน หลังจากที่เราพักดื่มกาแฟเสร็จแล้ว เอ๋ยก็ไม่รอช้ารีบเดินทางต่อเพื่อให้ไปถึงแม่ฮ่องสอนก่อนค่ำบอกเลยค่ะว่าทริปนี้เนี่ยเหนื่อยร่างกายแต่ว่าอิ่มใจ มีความสุขมากๆเลยค่ะเพราะว่าสิ่งหนึ่งที่สำคัญของการเดินทางในครั้งนี้คือการที่เอ๋ยได้ก้าวข้ามความกลัวบางอย่างได้ออกจาก safe zone ตัวเองได้รับอิสระ และก็สัมผัสกับธรรมชาติ ที่สำคัญได้ฟังพี่แจ็ค The Ghost แบบ non-stop ด้วยค่ะการเดินทางในครั้งนี้ของเอ๋ยสำเร็จแล้วค่ะทุกคน
ถึงแม่ฮ่องสอนแล้วครับ แล้วก็ น้อง chaoeyride บอกว่า ไม่ถ่ายแล้ว
ใช่ถ่ายแต่ว่าเราจะแบบ
เอาเมื่อกี้ยังบอกไม่ถ่ายอยู่เลย
ไม่และนี่ก็ ถึงแล้วสักทีติดตามคลิปหน้านะคะวันนี้ไปก่อนแล้วสวัสดีค่ะ